เดียกับคุณแม่เนาะครับอของพี่ชายตลาดต้นมะเกลือเนาะ <c oughs> อ๋อแม่แม่ทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วก็เขามาขายก็กำลังนั่งพักผ่อนอยู่นั่งพกักผ่อนเมื่งวานเขาเอามาขายอซอยจะรีข่อยนีย้เออข้าซอยไปหนึ่งหรือเปล่า มันกระจี๋วหมามันเป็นสองใบมันก so ็เลยว่าเอามดนี่แหละอะไรสิแล like, well, yeah. so ้วม so ันท so ี่นึงเจ้ามันเนี่ยยายซีท่าหมดจ้างใบอะค่ะสองใบไม่ครับคือแค่สองใบคนที่มาขายเขาบอกว่าจะเอามันสิบสองล้านมาให้เจ้าของก็เลยว่าเออเอาสีซอยดอกใบนึงครับมันกระจี๋วหมามันเป็นสองใบเจ้าของก็เลยว่าจะเอาใบเดียวว่าคนกระจี๋วไงล่ะจะเอาไปอยู่เงินวะคนก็เลยเอาไปจุกเงินว่าสองร้อยครับทำไมถึงได้เลขนั้นนะครับไอ้ที่ถูกรางวัลก็แม่ครับ ไม่รู้เหมือนกันมันหยิบเอาเองเลยใช่ไหมเขาหยิบให้เขาหยิบให้เป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงอ๋อผู้หญิงเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่เขาเขาหยิบให้จ้าแม่ก็เลยได้มาตัวนี้ได้ซื้อมาสองใบเลยที่แรกเขาจะเอาใบเดียวแต่ว่ามันได้จีบแล้วเอาไปสองใบเลยครับเขามาขายให้เมื่อไหร่ครับแม่ครับจำไม่ได้สามสี่วันแล้วสามสี่วันเลยทำไม่ล้วก็ไปนึกว่าถือกอดพวุงนี้มันพูดว่าหกสามหกสามเยของว่าโอ๊ยถึงสองโต๊ะก็ถือกอกเก็ไม่ได้ตัว ับว well. ันน no, ี no. okay. the now, the ้ลูกก mm ็ไปตรวจเมื่อกี Alright. ้เรื่องหองครับให้ให้ใครไปตรวจก็แม่ครับลูกสบายอ๋อก็นี่แม่ยังจะไปทํางานหมนเดิมไหมพึดว่าสิออกเพราะนเหนื่อยล่ะมาเลี้ยงหลานนะแม่เนาะนี่เลี้ยงหลานนี่ทั้งลูกชายต่างๆนด้ไหมเนาะทั้งเพื่อนที่เทศบาลเขาว่ายังไงบ้างก็แม่ครับก็ยินดีเขาก็บ่ไหวยังไงออกเลยเนาะ แต่ว่าท้องมันกับมือนะเขามาครับแม่แม่ทำงานกวดชนุ่มนากี่ปีแล้วก็แม่ครับอุ้ยหลายปีประมาณสี่สิบสี่สิบกว่าเนี่ยสี่สิบกว่าปีนะแม่เนาะ